ฉันตอบ แม่นบ่
แม่น
ตอนนี้เดินทางมาฮอดบ้านแสนต่อ เจ้าที่ขวางทาง
ผู้สาวยกสะดุ้ง
งัวก็มีแต่งัวขี้โรค
มันจะตัวน้อยว่ะ
มีแต่ตัวจ่อยๆน้อยๆบ่เป็นตาอยากเลย บ่หลีกหนทาง <laughs> เฮ็ด
เสียดมันขวางไว้ ไปเลยแล้ว
ค้อนตีหัวค้อนตีหัวยกขึ้นรถไป จี้กินอยู่บ้านเฮาอยู่บ่ดี น้อยๆนี่เป็นตัวเราเท่าไหร่วะ
ตัวน้อย2-3 พันบ่ได้วะ
เนาะ บ้านแสนต่อ เออเตมาบ่น่ะ มึง
สาวบ่มาอยู่บ้านว่า
กำลังไล่งัวออกไปทงไร่ทงนา เวลา7 โมงกว่า งัวก็งัวจี้งัวลาบ
แต่ว่างัวนี่ได้แซ่บ
จั่งซี้มัน
แซ่บกว่าซุงัวพันธุ์
เนี่ยบักเทิกน้อยนี่ก็จ่อยลงหมดแล้ว
มันบ่มีตัวตุ้ยนะงัว
ออกจากแสนต่อก็น่าสิเป็นบ่กี่บ่